แบบโบราณเลย ร้านเนี่ยเป็นที่เราต้องหา
ไม่ไผ่เปิดออกยาย
บอก
เปิดออกใส่ถุง
好吃，非常好吃。
เอ้ย
ข้าวหลามข้าวหลาม
เออข้าวหลามจะอะไร
这个哦，ข้าวหลามข้าวหลาม好吃，อร่อย
เอ้ย
啊。
เอาอีกอันนี้50นะ
OK OK OK。
เอาใหญ่
มีพูดภาษาจีนมีพูดภาษาไทย
เออได้
เออไอหานี่เก่ง
เออ 好吃好吃อร่อยอร่อย
โอเค
เออ
สวยมากเลย
สวยอร่อย
อร่อย 漂亮好吃เยอะเยอะๆโอ้ย
ขอบคุณมาก อ่อนๆนิ่มๆอร่อยนู่นหันไปทางกล้องหน่อยกล้องกล้อง
อร่อย
ร้อยขอบคุณค่ะ
เป็นไม้ไผ่สำหรับทำข้าวหลามโดยเฉพาะ
ใช่ครับแบบทุบเลยแบบน้ำมนต์เลย เลยครับ เราคำนึงถึงความสะอาด ขายมาได้ประมาณ30 ปีครับ
แล้วเพิ่นเคยมา กำลังเตรียมเดี๋ยวนี้แต่ว่าคันว่าเฮ็ดนำกติกาเขาเจ้าได้เขาเจ้าก็ให้เปิดถ้าเปิดบ่ ค่ะเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ
นี่สูตรดั้งเดิมมั้ง
จ้ะเป็นสูตรโบราณเป็นสูตรโบราณของ น้ำไม่พอดี พริกท่องจันทร์ จะเป็นแบบนี้ เกามือป้องไว้จักหน่อยกันเข้าเหี่ย จ้ะเฮาก็ เอาท่วมข้าวขึ้นมาจักสองข้อมือหนึ่ง ถ้าบ่สองข้อมือต่อเทื่อหนึ่งจ้ะ นี่ล่ะเราเอาลงไปก็สิประมาณสุดนิ้วมือ ใส่น้ำเข้ากับอยู่
มา
โอ้มันใสแม่ก็สิเหลียวเห็นเป็นใสๆ
ช่วย
เฮ็ดแน่นๆแบบนี้
นี่ก็ใบกล้วยแห้งเนาะ
จ้ะไอ้ก็ต้องกล้วยแห้งค่ะล้างเรียบร้อยค่ะก็จะห่อแบบนี้ ก็จะปิดเลย
เดี๋ยว
ปิดแบบนี้ ปิดบ่ลงไปลึก ถ้าไปลึกข้าวมันจะเดือดบ่ได้มันจะแน่น จ้ะเราปิดขึ้นสูงๆพอห่อแบบนี้ค่ะ มันก็จะหอม
มันความหอมเนาะมันหอมเนาะ
ค่ะหอมจะใส่จั่งซี้ทุกกระบอก ก็จะเฮ็ดแบบนี้จนไปจนแล้วเสร็จทุกกระบอก
โอเค
แล้วก็ไปตั้งไฟแล้วก็เผาแบบมาตั้ง ตั้งเลยค่ะ ก่อนสิเผาแล้วก็ตั้งจนเสร็จเรียบร้อยจั่งดังไฟว่าแม่นดังไฟแล้วจั่งเข้าไปบ่ได้มันนี่ได้ออกมาแล้วก็จะเป็น แบบนี้อีก มันก็บอกอยู่ในบ่ละไปเที่ยวเราไปก่อนเลย
ครับประจำนะ
จ้า
อันนี้นะครับประจำ
บ่มันมีแต่บางใหญ่
แล้วเบื้องนอก
ถ้าว่ามันยังร้อนมันก็ยังบ่ทันได้ออกไม้บ่ทันออก
ขายแล้วสิหมดค่าหม้องเลยเดะ
ค่ะจ้ะให้ขายเบิดแหน่บางเทื่อผ่านมาหาอยากมาจั่ง
ครับแม่นเลย
นำลุงมีอยู่ลุงเพิ่นมีเบอร์อยู่เพิ่นมารอบ
ซี้ก็ อ๋อจ้ะแล้ว
แขก
จ้ะ
จะเสียบยังครับอาจารย์จะเสียบยังกินได้ยัง
นี่เดี๋ยวเพราะว่าเขียนได้เยอะ
แหมมันหอมมาทั้งพี่มันหอมทั้งพี่เออ
หอมอยู่ติโอ้ทั้งนี้บ่
ดีเขียนรอๆไว้
ลมมันมาทั้งพี่
ได้กินเนาะ
นี่ทุเรียนค่ะ
หอมเนาะ
จ้ะ
หอมหอมกับมาที่นี่เลยเหรอวะ
ใหม่ๆสดๆ
คนไม่กินเหล้ากินยาแล้วเฮ็ด
เนาะ
ขาวเขาดำเขาทำไปเจอครับพ่อหน่อย
จำได้บ่
อุตส่าห์รุ่นมาสั่นว่าสิมาสิขายอยู่ค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาลำพอดีครับขนาดกำมือ นั่นว่าประมาณ1 ปี 2 ปี 3 ปีก็ได้ก็ต้อง1 ปีขึ้นไป ว่างไว้บ้านจัดเลี้ยงขึ้นน้ำต้นเลี้ยงขึ้นน้ำต้นไม้ ว่างไว้
ลำหนึ่งได้ประมาณจักบั้งครับ
ลำหนึ่ง15 ถึง 20
แล้วเราเฮ็ดมื้อละจักบั้ง
มื้อละ150ครับอย่างน้อย
อืม
110ถ้าเทศกาลก็ประมาณ400-500ครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้ประมาณ500
อืม
500ขึ้นครับเทศกาล บ้านเฮาก็มีไฟป่าใหญ่ภาคกลางก็ไม้ไผ่หนาม
สามารถเฮ็ดข้าวหลามได้ตลอดปีติ
ตลอดปีครับ ข้าวใหม่ครับข้าวนี่ต้องข้าวคุณภาพดีเกรดเอครับ ข้าวที่หนึ่งอ่อนที่สุดข้าววงครับข้าว ต้องเป็นข้าววงก็ขอหกครับ ทุ่มหนึ่งอะทุ่มหนึ่งเริ่มมา
อืม
ตี 4เขาเอาออก
เฮ็ดมาจักปีแล้วพ่อ
ประมาณ30 ปีครับ
บ่
ขายเฉพาะอยู่หน้าร้านอย่างเดียว
อืม
คือว่าถ้าออกถ้าว่าหมดจะไปหาดดอกเกดหรือพันน้ำแต่ส่วนมากนี่มัน มันติดตลาดแล้วมันก็เลยขายอยู่หน้าบ้านก็คือว่า แต่ก่อนขายอยู่หน้าบ้านบ่ค่อยดีเดะ เขาจะไปหาดผันน้ำ จะใส่รถลากเลาะทุกมื้อนี่ก็ คือหน้าบ้านอย่างเดียวคือหมดบ่พอขายครับผมเราเน้นนักท่องเที่ยว
อืม
นักท่องเที่ยวเป็นอันดับต้นๆเลย
อืม
เป็นของฝากที่หาดดอกเกดที่ตินดอก
เสน่ห์ของเราคือหยังครับ
คือเราเน้นคุณภาพครับ คุณภาพเป็นหลักเราเครื่องเราบ่ หนึ่งคุณภาพเครื่องเราต้องบ่แพงเครื่อง ต้องเฮ็ดให้ดีหนึ่งสะอาดคุณภาพต้องดี ข้าวหลามโบราณแม่ปราณี ต้นตำรับหวานมันใหม่ยาวข้าวเต็มอิ่มอร่อย ของฝากหนึ่งเดียวที่หาดดอกเกดครับ